กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับเป็นผมกันเองนะ วันนี้ อยู่กันในเกม Ghost of Tsushima เช่นเคยนะครับ
お目にかかれて光栄の極み。
การดวลแห่งเกลียวขึ้น
さあ始めましょう。太刀を構えてください。
มาฮะ ต่อสู้อีกแล้ว
引く意志はないの。
กับ โรนินหมวกฟางคนที่สี่นะครับ
約束は約束。浪人であろうと果たさねばなりません。
好きにしろ。
โอเค การโดนแห่งเกลียวขึ้น ตัวนี้ชื่ออะไรเอ่ย ชอบชุดนี้มากเลยฮะ โกซาคุ เกาะโคซาคุ โกซาคุนะครับ วิธีได้ เดี๋ยวเดี๋ยวพูดแล้วกัน ฮึบฮึบฮึบ parry เฮ้ย parry ไม่ได้แล้ว โดนเขา parry ทำไม
今引けば
ทำไม
生きて返してやる。
โทโมสึกุ
僭越だが、
ชอบจะท่าสีแดง
お断りいたす。
ตัวสีแดงเยอะมาก ชึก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  ชึก นี่ชอบท่าแบบนี้เอามา บ่อยบ่อย ได้ไหม อืม เห็นคนถามเรื่องการแพรรี่มานะ อืม เห็นคนถามเรื่องการแพรรี่มานะ ก็ ต้องสังเกตดูศัตรูนะว่า ตั้งการ์ดเหมือนเมื่อกี้นะฮะที่เขายกดาบ สูงขึ้นอีกนิดนึงนะแปลว่าเขาเตรียมจะฟันแล้วนะครับ
来世では誠の武人となれ。
ก็บล็อกให้ตรงจังหวะที่เขาฟันมาฮะ แค่นี้แหละฮะ ผม ก็ทำแค่นี้แหละฮะ แค่นั้นก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม